ซึ่งมันต้องคุยกันต่อว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นกับเด็กคนนี้วะตัว หมายว่าโอเคแหละในมือของอุนไนเอเมรี่เรารู้ว่านี่คือแบบหนึ่งในยอดโค้ชเหมือนกัน แต่แต่มันเติบโตยังไงหรือมันพัฒนายังไง เพราะตอนที่ออกจากแมนซิตี้อ่ะ มันเหมือน เข้าลิฟต์แล้วโดนกดลงด้วยซ้ำนะกดไปกดไปลงข้างล่างเพราะต้องไปเริ่มเริ่มเหมือนแจ้งเกิดใหม่กับเอ่อมิดเดิลสเบอร์
ลงไปนับหนึ่ง เบนสโบร
ใช่ไหมเอออยู่ๆมาเอ้ยมาวิลล่าแล้วมันมัน ไปยังไง
คือผมว่าผู้เล่นบางคนน่ะการที่มันอยู่ในเดอะแชมเปี้ยนชิพมันหมายถึงว่า คือคือโอเคถ้า
ไม่ผ่านสอบตกอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
เออใช่ใช่ ข้างบนอาจจะยังไม่มีพื้นที่ให้เล่น แต่พอลงไปข้างล่างอ่ะ
อืม
มันได้เล่นแล้วมันได้โชว์ของมันเริ่มเติมความมั่นใจแล้วก็อาจจะแบบ สภาพร่างกายอาจจะพัฒนาขึ้นมาด้วยในในช่วงวัยนั้นเวลานั้นพอดีด้วย
อืม
แล้วสิ่งหนึ่งที่ผมคิดว่าถ้าคนผ่านเดอะแชมเปี้ยนชิพมามันคือผ่านมือผ่านตีนนะเนอะ
เพราะมันหักมันโหดมันโหดมันโหดจริง
มันโหด นะครับ
เออมันโหดจริง
มันหนักคือคือคือไม่ใช่ว่าพรีเมียร์ลีกเล่นไม่หนักนะ
ถูกถูกเลี้ยงด้วยลำแข้งอ่ะ <laughs> เออเออเออ
ใช่มันปะทะกันเยอะ ในพรีเมียร์ลีกก็เยอะนะแต่ว่าเดอะแชมเปี้ยนชิพเนี่ยมันค่อนข้างที่จะแบบ
อืม อ่าบนบนพรีเมียร์ลีกมันอาจจะมีถ้าพูดให้เห็นภาพคือมันอาจจะใส่กันแบบมีคลาสหน่อยอ่ะ
ใช่
เออแต่ถ้าลีกลองลองมาแชมเปี้ยนชิพอะไรเงี้ยโอ้โหมาเหอะ
ปาก โบ๊ะบะตลอด
เออมาเหอะมาเหอะเออ
นะครับเออ เพราะนั้นมันก็จะต้องแบบเอ่อแข็งแกร่งขึ้นน่ะต้องเอาตัวเองการที่คุณเอาตัวรอดแล้วเก่งขึ้นมาเดอะแชมเปี้ยนชิพหมายถึงว่าคุณก็ต้องแบบผ่านมาถึงประมาณนึงอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืมอืมอืม
ผมว่ามันก็ด้วยแล้วก็อีกจุดหนึ่งก็คือผมคิดว่าอย่างผู้เล่นบางคนน่ะเป็นเด็กเนี้ย ถ้าสมมติว่าคุณโยนเขาอยู่ ในเวทีใหญ่เลยแล้วมันเล่นไม่ได้คือมันบางทีมันมันแป๋วเลยนะมันแบบมันมันแบบ
จบเลยนะ เออเออเออ เฮ้ย
เออว่ะ
เออเออเออ
ซวยละแต่บางคนอาจจะไปเริ่มจากข้างล่างนิดนึงก่อนถอยมาก้าวหนึ่ง
ถ้ามองในแง่ดีมันอาจจะดีด้วยซ้ำ
มันอาจจะดีด้วยคือ
กับการเริ่มต้นในในแชมเปี้ยนชิพ
ถูกแล้วมันไม่มีสูตรตายตัวนะแต่พี่ลองสังเกตดีว่าหลายๆคนผู้เล่นที่แบบเราเห็นว่าดีอะไรเงี้ยทุกวันนี้หรือยุคก่อนก็ตามบางทีก็โดนปล่อยยืมไปทีมเล็กๆนั่นแหละครับ
อืมอืม เออก็ใช้เวลานั้นแหละไปฝึกปรือ
เออแต่ว่ามันจะในรูปแบบของการ
โอเค
ปล่อยยืมหรือขายขาด
อืม
ขายขาดคือทำนองว่าไม่ใช่ว่าเด็กคนนี้ไม่เก่งนะแต่ว่า
อืม
คุณอยู่กับเราคุณไม่ได้ลงจริงว่ะ
ณเวลานั้น
เออทีมตอนนั้นมัน
พื้นที่ตรงนั้นตำแหน่งนี้ ความคาดหวังหรือเป้าหมายของทีม
เออ
มันอาจจะไม่ได้มีเวลาหรือพื้นที่ในการให้โอกาสกับเด็กดาวรุ่งมากนักอืมอืมอืม
ใช่ หรือเด็กบางคนก็บอกว่า ผมอยากลงเล่นแล้วแต่มันไม่มีที่ให้ผมจริงๆนี่อย่างแบบของเอ่ออย่างพาลเมอร์อย่างเงี้ยใช่ไหม
อืม อ่าโคว่าเมื่อก็ชัด
สุดท้ายไปเชลซีแต่ว่านั้นคืออยู่ข้างบนด้วยกันอยู่อยู่ทีมใหญ่ด้วยกันอะไรเงี้ย
อืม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 
ผมว่าโมแกนโรเจอร์ก็แบบนี้แหละครับ
อืมอืม
เพียงแต่ว่าเราเองอ่ะเราอาจจะผ่านหูผ่านตาไป
ไม่ค่อยได้สังเกตมันเท่าไหร่
เราไม่ค่อยสังเกตว่าเอ้ยเออนี่เขาก็เด็กปั้นซิตี้อะไรต่างๆนานาแต่ว่า
อืม อืมอืม
เขาก็เด็กเขาก็มีดีกรีประมาณหนึ่งแค่
อืม
พอมันโผล่มาอีกทีเราถึงมาอ๋อเออว่ะมันเคยอยู่ซิตี้มันเป็นเด็กปั้นอะไรเงี้ย
อืม
นะครับ
เอ่อวิธีการเล่น ของ มอร์แกนโรเจอร์สแบบ ถ้าถามพี่อ่ะ เฮ้ยมันก้าวยาวอ่ะ ในจังหวะแบบ
ยังไงนะยังไงนะ เวลามันควบเหรอเออ
เออเวลามันควบอ่ะนึกออกปะ
stride อ่ะ long stride ใช่ไหมปุ๊บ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 
เออ เวลามันควบอ่ะ มันดูคุกคามอ่ะมันดูแบบ
อืมอืม
ถ้าเรานึกภาพเวลาเราเป็นกองหลังอ่ะแต่เวลาเล่นเราเรายิงกองหลังเนี่ย คือถ้าเจอเนี่ย
เสียวนะ
พูดตรงๆอ่ะ คือแม่งต้องแบบชิบหายแล้วแม่งมาแล้วอะไรเงี้ยเนี่ยหรอเออต้องแบบต้องเล็งดีๆอ่ะ
ต้องเล็งดีๆอ่ะเออต้องเล็งดีๆ ถ้าถ้ามันพรวดไปคือโอ้โห
หายหายเลยอ่ะเพราะมันก้าวทีแบบโอ้โหปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
ไม่แล้วมันแข็งแรง
เออแล้วมันแข็งด้วยไง
มันไม่ใช่บางๆที่แบบพออ่ะพอผ่านไปเราตัวแท็กมันจะล้มมันไม่ล้มนะเว้ยมันใหญ่
ไม่มีเออ คือคือถ้าคุณจะเอาให้มันล้มอ่ะแม่งต้องต้องจังหนับจริงๆอ่ะต้องแบบ
ต้องเออเออต้องโบ๊ะเลย
โป๊ะเข้าไปอ่ะแต่ถ้าไปแซะไปเนี้ยเรียบร้อยครับมันสลัดปุ๊บมันไปเลย
ต้องโบ๊ะเลย มันไม่ล้มหรอกมันเบียดเออเออใช่
เออผมรู้สึกว่าเออเนี่ยไอ้จังหวะเนี้ยมันแบบโอ้โหโอ้โหโอ้โหมามาเรื่อยๆ
อืม
หมายถึงว่าคือมันเห็นภาพชัดเรื่อยๆแต่จริงๆแล้วผมว่าเป็นหนึ่งในจุดเด่นของเขาตั้งแต่แรกอยู่แล้วล่ะแต่มันค่อยๆขัดเกลามาเรื่อยๆค่อยๆขัดเกลามา
ครับ ใช่ใช่ ใช่
คือยังไม่ต้องนับไอ้พวกที่ทักษะหรือเทคนิคอะไรพวกนี้นะอันนั้นอ่ะผมว่ามันอยู่ในขั้นพื้นฐานอยู่แล้ว
เออเออเออมันเก่งแบบประมาณนึงอยู่แล้วล่ะ
กับการที่คุณอยู่ในแบบโอ้โหชุดเยาวชนของแมนซิตี้ได้อ่ะมันมันแอปพรูฟ
พรีเมียร์ลีกอะไรเงี้ยเออเออเออใช่ ครับ
ส่วนหนึ่งอยู่แล้วแต่สิ่งที่มันเพิ่มเติมก็คือนั่นแหละครับ เรื่องของโค้ชเขาจะใช้คำว่ามีความยืดหยุ่นในแท็กติกสูงก็คือเข้าใจเกมนั่นแหละ
อืม อืม
มึงต้องทำอะไร ใน ตำแหน่งนี้เพลย์นั้นๆต้องทำอะไรวะต้องตัดสินใจแบบไหนแล้วทำโดย ตัดสินใจแบบเด็ดขาดอะไม่ต้องลังเลไม่ต้องมาแบบ เออนึกออกว่า
เออ
มันจะมีแบบบางบาง
การตัดสินใจไม่ดีอ่ะฟุตบอลนะฟุตบอลอ่ะเออ
เออมันจะมีนักเตะแบบเด็กๆบางคนที่สมกึกสมกักอะแบบ
เออยังไงวะยังไงวะเออเออ
แบบแบบอ่ะอ่ะเรียบร้อย
เรียบร้อยสามวิเนี่ยไม่เกินสมัยเนี้ยบอลให้ไม่เกินสามวิถ้าคุณช้าเนี่ยคุณไม่ได้แดกนะเอ้ยคุณไม่ได้รับประทานขอไป
เรียบร้อย แต่เนี่ยมันแบบ ปึ๊บไปปึ๊บปึ๊บปึ๊บคือ work ไม่ work ได้ไม่ได้อีกเรื่องนะแต่ว่ามันไปปึ้งปึ้งแต่ในระหว่างเวลาที่เขาเติบโตมาเนี่ยอ่ะผมว่าสัก สามสี่ ปีหลังเนี่ยมันค่อยๆเด่นขึ้นมาเรื่อยๆจนกระทั่งมาแบบต้องหันกลับมาดูเฮ้ย
ครับ อืมเออ
ทำไม บี บี ซี มันพลาดอย่างนี้เลยวะโอ้
อืม อีกจุดหนึ่งอ่ะถ้าถ้าเราถ้าเรามองทีมชาติอ่ะพี่พี่ลองสังเกตดูดิว่า โดยเฉพาะทีมชาติใหญ่ๆนะ
อืม
ในทัวร์นาเมนต์อ่ะ มันมีนักเตะเก่งเพียบเลย
เออเออ
มันขนไปนั่นแหละ
หลายสิบอะ <laughs> เอาแค่ตำแหน่งเดียวนะผมก็มีแบบห้าคนถึงสิบคนต้องมีอ่ะ
มันขนไป ใช่ แต่สุดท้ายแล้วพี่สังเกตมันจะมีบางบางทีมบางครั้งที่แบบ กองเชียร์ก็แบบทำไมไม่เอานี่ลงทำไมไม่นี่ลงทำไมเอาไอ้นี่ลงไอ้นั่นลงซึ่งดูแล้วไอ้นี่มันจะไอ้ตัวที่สำรองมันจะเก่งกว่าหรือเปล่า
อืมอืม อืม เอ๊ะนี่เป็นเป็นเหมือนกันทุกชาติเหมือนกันนะ
เป็นทุกชาติที่เพียงแต่ว่า
<laughs> ทุกประเทศเออ
เป็นทุกประเทศเพียงแต่ว่าคุณต้องเข้าใจว่าในฟุตบอลทัวร์นาเมนต์น่ะ
เออ อืม
มันต้องหาทีมที่มันลงตัวที่สุด
อืม
สมมติว่าคุณมี ตัวเกมรุกจัดๆอยู่แล้วประมาณสามคนซึ่งอันเนี้ยคือมันเก่งมากๆซึ่งมันมีไออีกตำแหน่งหนึ่งซึ่งมันมีตัวเก่งอยู่ประมาณแบบประมาณ
อืม
สองสาม คนเนี่ยที่จะสอดแทรกแย่งกันตำแหน่งเดียวเนี่ย
อืม
ไอตัวเบอร์สองเบอร์สามอ่ะ ตอนสโมสรตอนอะไรเนี่ยหรือว่าที่เราเห็นมันเก่งกว่านะแต่ทำไมโค้ชเรียกเบอร์หนึ่ง เพราะว่าพอเอาไปลงแล้วอ่ะ มันสมดุลมันลงล็อกกับไอตัวที่เหลือ
มันเข้ากับไอ้พวกนั้นอืม ๆ ๆ เข้าใจ ๆ
เนี่ยแหละมันเป็นแบบนี้แหละครับ
เข้าใจ เข้าใจ
เพราะนั้นเนี่ยไอโค้ชที่ว่าสักแต่ว่าเอาแต่ตัวดังกว่าหรือหรือแบบฟอร์มดีกว่าลงนะเพราะอาจจะกลัวเสียงแฟนบอลหรือหรือแบบเราเห็นว่าไอ้นี่มันเก่งกว่าสังเกตดิไม่ไปไม่ถึงไหนหรอก
อืม อืม ๆ
เพราะว่ามันมันที่คนชอบบอกว่าเอาแต่ชื่อเสียงอะ
เข้าใจ
นึกออกไหมบางทีเราต้องเอาคนที่กล้าตัดสินใจแบบเอาคนที่แฟนบอลไม่ชอบหรอกแต่ว่า
เออ แต่มัน work จริงๆนะ
มัน work กับทีมเรา
เออ แต่มัน work กับทีมเราอ่ะ
ถูก
อ่า ในพื้นที่ตรงนี้
มันมันแบบนี้ใช่
เออ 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 เข้าใจ
พี่พี่พี่ลองนึกนะอะอย่างง่ายๆเลยแบบเอาใกล้ๆนี่เลย บอลโลกสองพันสิบแปดอะ
อืม
ทำไมเขาเอาชิลูแม่งลงนั่นน่ะมันไม่ได้ยิงเลยนะเว้ย
<laughs> เออ เออ
คนก็บ่นเฮ้ยชิลูไม่ยิงนะไม่มัน
เออ
ก็มัน work กับทีมกูไงเดเด้บอกมึงไม่เห็นนะสุดท้ายพิสูจน์ด้วยการเป็นแชมป์โลก
เออเออ เออ นี่ไง แชมป์โลกไง
ถูก
แล้วลงดิ เห็นไหมมันทำอะไรบ้างในสนามอ่ะ
ใช่ถ้าคุณดูดีๆเขามีส่วนทำให้เพื่อนร่วมทีมเล่นง่ายอะไรอย่างเงี้ย
คือในมุมของ ของ ของแฟนบอลหรือพวกเราเรา คือมันมีการ เขาเรียกว่า มันมีการตัดสินโดยใช้ โดยใช้ ชุดกรอบความคิดแบบไม่มากชั้นน่ะ คือ
เออ
คือมันแค่
ไม่ละเอียดเท่าเขาอะ
ถูก
ไม่ละเอียดเท่าเขาอะ
มันมีแค่ได้หรือไม่ได้อะ
เออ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 
ซึ่งเราบอกเสมอบนโลกใบนี้มันไม่มีแค่ขาวหรือดำเว้ย
เออเออเออ
มันไม่ใช่แค่ขาวหรือดำอ่ะ
เออเออเออ
มันจะไม่ใช่ว่า อ๋อ นี่ทำไม่ได้ มึงไม่ต้องลง ยิงไม่ได้ ไม่ต้องลง ไม่ใช่แบบนั้น แต่มันต้องดูว่าที่เขายิงไม่ได้ แล้วคนอื่นได้ผลประโยชน์หรือเปล่าหรือยิ่งคุณทำงานเป็น
เออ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 
เป็นทีม เป็นกลุ่มแบบเนี้ย มันไม่จำเป็นต้องเด่นทุกคนไง
เออใช่ถูกถูกถูก
ถูกป่ะ
ถูกมันต้องมีคนแบกเปียโนอ่ะมันอะไรประมาณเนี้ย
มันไม่จำเป็นต้องเด่นทุกคน ใช่ เพราะสุดท้ายแล้ว เขาไม่ดูที่ผลงานรายบุคคล
เออใช่
เขาดูผลงานว่าทีมคุณน่ะ ทำได้ไหม ทั้ง สิบเอ็ด คนน่ะทำงานร่วมกันแล้วทำได้หรือเปล่า
อืมใช่ใช่
นั่นคือบทพิสูจน์
นั่นคือเป้าหมายนะนั่นคือนั่นคือ
ใช่นั่นคือเป้าหมาย
เค พี ไอ ของทีมอ่ะ
ถูกมันมันไม่ใช่ว่า
นั่นเคพีไอ ของทีม
เพราะสุดท้ายแล้ว โอเค เรามีเห็นครับว่า เอ้ย ออปต้า สถิติตัวเลขผ่านจ่ายบอล
เออเออ
เปอร์เซ็นต์ เข้าเป้านู่นนี่นั่น
อันนั้น เคพีไอรายตัวเออ
นั่นคือเครื่องเคียงครับ
ใช่ใช่ใช่
กับแก้ม
ใช่ใช่
จริง มีก็ดี ไม่มีก็ไม่เป็นไร
อืม
เพราะสุดท้ายแล้วเป้าหมายคือทีมชนะหรือเปล่า
ไอตัวนั้นน่ะไอตัวที่สมมติที่เราพูดถึงอยู่เนี้ย
อืม
จริงๆสมมติเล่นในต้นสังกัดมันอาจจะดีมากนะแต่ว่าบางทีพอมาเล่นทีมชาติแล้วมันผลงานไม่ดีแต่ว่าโค้ชเอาลงเสมอ
อ่า อ่า
เพราะมันส่งผลให้ทีมมันดี
เพราะมันส่งผลองค์ประกอบนี่ไงเออ
ใช่
ใช่ใช่
นั่นแหละแต่สมมติว่าอะไรอย่างอย่างอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างที่บอกว่าโฟเดนพาเมอร์เก่งเราก็อยากให้ลงนะแต่พอมาลงแล้ว
อืม
คือผมไม่ได้บอกว่ามันจะไม่ดีนะครับแค่ว่าเอ๊ะทำไมมันไม่ค่อย ไม่ค่อยเปรี้ยงเลยวะ ซึ่งถ้าเอาคนอื่นลงมามันอาจจะดีก็ได้
อืม อืม
เพราะว่าด้วยด้วยด้วยมันมันจะเอื้อต่อคนอื่นๆมากกว่าหรืออะไรสิ่งเหล่านี้
อืม อืม
ผมว่าเนี่ยมันเป็นเรื่องสำคัญ ที่ที่ที่ หากมอร์แกนโรเจอร์จะแซงขึ้นมาเป็นตัวจริงอ่ะ
อืม
มันไม่ได้มันไม่ได้ผิดอะไรหรอกมันไม่ได้เหนือเหนือความคาดหมายอะไรเพราะว่าก็ในเมื่อเอามาใช้แล้วมันส่งผลให้ทีมมันผลงานดีอะไรอย่างเงี้ย
อืม มัน work อ่ะ มัน work จริง
ต่อให้โฟเดนกับพาเมอร์จะเก่งเปี้ยงป้างในฤดูกาลนี้แต่เขาอาจจะต้องต้องนั่งไปก่อน
ๆอืม
เมื่อมาถึงทีมชาตินะครับเพราะสุดท้ายแล้วเป้าหมายของทูเคิลคือ
อืม
กูไม่ได้มาทำให้พาเมอร์กับ หรือใครก็ตามเนี่ย
เออ
เด่นในทีมชาติเว้ย
เออ
กูต้องการพาอังกฤษอะ ไปถึงเป้าหมายใช่
เป็นเป็นแชมป์โลกให้ได้ ถ้าพูดกันตรงไปตรงมาคือ
เออ
อังกฤษต้องเป็นแชมป์โลก
กูใครก็ได้อะที่ใครก็ได้เว้ยที่ทำให้แผนของกูมันได้ผลที่สุดเว้ยอะไรเงี้ย
ใครก็ได้เว้ย เออ ใช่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 ซึ่งณตอนนี้เนี่ย
มันเป็นแบบเนี้ย
มอร์แกนโรเจอร์สอาจจะดูใกล้เคียงที่สุด
เขาเชียร์กันว่าจะเป็นคนนั้นเออแต่ผมไม่ได้ว่าผมนั่นนะว่าอะไรเงี้ย
ใกล้เคียงที่สุด เออ อันนี้คืออ้างอิงจากสื่ออังกฤษเลยว่าเขาเขาเชียร์มากครับและ
ครับ อืม
ปัจจัยหรือเหตุผลมันก็คือ มันทำให้ทีมสมดุลครับ ในพื้นที่กับตำแหน่งเป็นจอมทัพหมายเลขสิบ ทั้งที่เรามีฟิลโฟเดนเรามีโคพาเมอร์โห สุดยอดมหัศจรรย์ทุกคนแต่มอร์แกนโรเจอร์ส
ครับ
ทำให้ทีมสมดุลกว่า
ครับ
ณตอนนี้เขาเลยเชียร์กันแบบนี้
อืม ในบางเกมบางสถานการณ์จะเป็นพาเมอร์หรือโฟเดนลงมาได้อะไรเงี้ยมัน
เออ เป็นไปได้ เป็นไปได้
คือ
ยิ่งดี
ยิ่งด
มันีมีตัวเลือกแบบยิ่งดีถูกป่ะ
บอลทัวร์นาเมนต์มันเป็นแบบนี้แหละครับบอลทัวร์นาเมนต์น่ะคือ
เออ
ทุกอย่างมันไปไวคุณต้อง
อืม
คุณต้องจั่วให้ถูกจั่วให้ถูกแล้ว มันไม่ไม่กี่นัดมันรู้เรื่องแล้วอ่ะ
อืมอืม
มันต้องปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บเลยไม่ได้ถอดไม่ได้ถอดคือคุณต้องมีเครื่องมือให้อยู่ใกล้มือที่สุดอ่ะ
เวลาเขาอยู่ห้องครัว ขอให้ของครบไว้ก่อน
เออใช่
เดี๋ยวทำออกมาแล้วมันมีโอกาสอร่อยเองจริง
เออใช่เขาอาจจะเอาเมนูง่ายๆก็ได้แต่ว่า
เออ
ยังไงคือของเขาไว้ก่อนถ้าเพราะว่าเราไม่รู้วันนี้เขาอาจจะสั่งเมนูยากใช่ปะเราต้องมีไว้ก่อน
เออ ของครบไว้ก่อน มีเออใครบอกว่า โค้ชอ่ะ มันต้องทำแบบเป็นร้านอาหารตามสั่งเว้ย
เออ
ของมันต้องครบ
เออใช่
เราไม่รู้ว่า
ว่าลูกค้าจะมาสั่งอะไร
ลูกค้า ซึ่งลูกค้าก็คือเปรียบว่าคุณจะเจออะไรคุณจะเจอคู่แข่งทีมไหนอ่ะ
เจออะไรข้างหน้าคู่แข่งแบบไหนอ่ะ
เกิดคู่แข่งแบบเยอะๆอ่ะนึกออกป่ะ
เออเออไม่เอาพริกไม่เอานั่นไม่เอาเลยกะเพราไม่เอา
ผัดกะเพรา
ไม่เอากะเพรา
หมูสับบวกกุ้ง ใส่พริก ครึ่งช้อน แต่ไม่เอาใบกะเพรา
เออ
<laughs> อะไรเงี้ยมันจะมี
เออมันลุงลังอ่ะ
มันจะมีความรุงรังอยู่
ถ้าขาดกุ้งไปจบเลยนะลูกค้าไม่พอใจแล้วนะ
แต่แต่ถ้าคุณเจอแบบคู่แข่งแบบว่า ธรรมดาธรรมดา
ไข่เจียวหมูสับจบ
อ่าสบายอย่างเงี้ยสบายใช่ป่ะ
จะจบจบอันนี้มีอยู่แล้วอันนี้อยู่แล้ว ไม่คือแบบว่าไม่แต่ว่าคือมันก็แบบนี้นะเว้ยเช่นไอ้เนี่ยลูกค้าประจำเลยกูเคยค้ามาเคยขี่เลยปกติมึงสั่งกะเพราไก่ดาวอ่ะ
อ่าอ่าอ่า
วันนี้เข้ามา จะมาเอาราเมงอย่างเงี้ย
อ่าอ้าว
คือก็เอ้ย แบบว่าประมาณว่าแท็กติกมันเปลี่ยนอ่ะเราก็
นี่ไง เตรียมรับมือมาอยู่แล้วสมมติว่าเจอทีมนี้เหรอได้สบาย
เอ้ย
เคยชนะมาเจ็ดนัดรวด
อ่า
มาเจอวันนี้อ้าวไอ้แม่งเสือกไม่สั่งเหมือนเดิมเว้ยเออ
ดื้อไว้ดื้ออะแต่ไม่เป็นไรเรามีเส้นราเมงอยู่แล้วใช่ไหมเราทำได้
เอาหันไปเอ้ยเจอพอดีเว้ยเฮ้ยต้มน้ำรอเลยอ่าพอดี
ใช้ได้เออเนี่ยทำได้มันต้องเป็นแบบนี้
นั่นแหละ
นะครับ
ประมาณนั้น เพราะฉะนั้นณตอนนี้เนี่ยเอาเอาเข้าตรงๆนะครับในในคำถามที่เราจั่วไปอ่ะ กับบทบาทหมายเลขสิบมันยังไม่ได้มีคำตอบแบบเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกครับเพียงแต่ว่าณสถานการณ์ตรงนี้ เราที่เราจะสื่อก็คือเฮ้ยจับตาดูมอร์แกนโรเจอร์สไว้
ครับ
กำลังขาขึ้นว่ะ
อืม
กำลังมี ฟอร์มที่ดีขึ้นอย่างมีนัยสำคัญแล้วมันเกิดขึ้นในช่วงเวลาที่ กำลังจะเข้าสู่ฟุตบอลโลกกลางปีหน้าแล้วถ้าดูผลงานของโทมัสทูเคิลในการ เลือกตัว จำไม่ผิดอ่าจำจำไม่ได้แบบตัวเลขเป๊ะๆนะแต่ว่าในรอบคัดเลือกอ่ะ ประมาณถ้าสมมติว่าเล่นสิบนัดอ่ะ ออกสตาร์ทไปแปดนัดอะไรประมาณนี้คือคืออยู่ในอยู่ในกลุ่มก้อนที่
อืมอืมเป็นตัวหลักอะเป็นตัวหลัก
โทมัสทูเคิล
ไว้วางใจ
ไว้วางใจแล้ว
ไว้วางใจ
เออไว้วางใจแล้ว